วันนี้แม่บ้านจะพามาทำแกงหมูใส่มะละกอค่ะ ทำกินง่ายๆด้วยพืชผักพื้นบ้าน แซ่บอร่อยนัวมากๆค่ะ ใช้วัตถุดิบที่มีในบ้านเพียงไม่กี่อย่างก็อร่อยได้ค่ะ มีมะละกอสับ เนื้อหมูหั่นชิ้น พริกแกงเผ็ด ใบกระเพรา พริกขี้หนู พริกชี้ฟ้า วัตถุดิบมีเพียงแค่นี้ค่ะ เริ่มกันด้วยนำน้ำมันพืช สองช้อนโต๊ะ พริกแกงเผ็ด สามช้อนโต๊ะ ผัดให้หอมค่ะ พริกแกงมีกลิ่นหอมแล้วค่ะ ใส่หมูลงไปค่ะ ใครจะใช้เป็นไก่ เป็นปลา เป็นเนื้อก็ได้เลยค่ะ จะหั่นเป็นชิ้น เป็นสับได้ทั้งหมดเลยค่ะ เติมน้ำเล็กน้อยค่ะ เดี๋ยวก้นเขาจะไหม้ได้ค่ะ ใส่มะละกอลงไปค่ะ มะละกอเราจะสับหรือว่าจะใช้ที่ขูดได้เลยค่ะ แต่แม่บ้านว่าใช้สับจะอร่อยดีค่ะ แล้วแต่ชอบเลยค่ะ แต่วันนี้พ่อบ้านขูดให้นะคะ เติมน้ำสะอาดกะปริมาณให้น้ำแกงขลุกขลิกพอค่ะ ไม่ต้องเติมเยอะ นี่ค่ะ ประมาณนี้ค่ะ ปรุงรสค่ะ ด้วยน้ำปลาหนึ่งทัพพี ตัดรสด้วยน้ำตาลนิดหน่อย รสชาตินี้ปรุงแล้วก็ชิมได้ตามชอบนะคะ น้ำปลาแต่ละบ้านก็เค็มไม่เท่ากันค่ะ ใส่พริกชี้ฟ้าเขียวแดง พริกขี้หนู ใส่ตามชอบค่ะ ถ้าแกงถ้วยสองถ้วยก็ใช้กระทะแกงได้ค่ะ ใส่ใบกระเพราลงไปตามชอบค่ะ ใบกระเพราแม่บ้านเด็ดสวนหลังบ้านนะคะ บ้านคุณยายค่ะวันนี้ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ตักใส่ถ้วยเสิร์ฟกันค่ะอืม น่ากินสุดๆเลยค่ะ แกงบ้านๆค่ะ แต่ความอร่อยนี่อร่อยมากๆ มะละกอก็ปลูกเองหลังบ้านนะคะ สวนหลังบ้านคุณยาย เด็ดมาสดๆเลยค่ะ ใบกะเพราก็สดๆ อืม นี่ค่ะ มาชิมด้วยกันค่ะอร่อยมากๆเลยค่ะ รสชาติกลมกล่อม แซ่บนัวค่ะ กินกับปลาเค็มนะคะ ปลาสลิดทอด ปลานิลเค็มทอด กินแบบบ้านๆเลยค่ะ วันนี้มาบ้านสวนบ้านคุณยายที่นครปฐมนะคะ ก็จะทำอาหารเมนูบ้านๆทานกันค่ะ ลองไปทำกันดูนะคะ ทำง่ายๆไม่ยุ่งยากเลยค่ะ วัตถุดิบก็มีเพียงไม่กี่อย่างค่ะ มะละกอ ใบกะเพรา หลายบ้านปลูกเอาไว้นะคะ เมนูนี้ค่ะ ไม่ต้องไปซื้อวัตถุดิบเลยค่ะ สบายกระเป๋าสุดๆค่ะ ลองไปทำกันดูนะคะ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมค่ะ เอาไว้พบกันคลิปหน้า เมนูหน้าค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ